ได้ได้รับแจ้งนะครับก็คือเดี๋ยวพาทีมช่างต่างๆไปที่ ยอชเฮเว่นนะครับก็คือมีอุปกรณ์ภายในเรือมีปัญหาเราไปตรวจเช็คว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะก็จะมีทีมน้องฝึกงานแล้วก็ทีมช่างไปนะครับ หลังการขายสบายใจได้เมื่อรับสินค้ากับเรานะครับ GARMIN Marine Thailand GARMIN Marine Phuket นะครับแดดออดร้อนสฮีทครับวันนี้ มากับพร้อมทีมช่างนะครับ Garmin Marine ประเทศไทยเดี๋ยวต้องไปดูเช็คดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะแต่ก็ได้ข้อมูลคร่าวๆมาบ้างแล้วในบางส่วนนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวภายในเครื่องนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็น Alpha Map ซึ่ง Alpha Map ตัวนี้ จากผู้นำเข้าเนาะในในในไทยตลอด สิบหก ปีนี้มาในตระกูล Alpha Map เราไม่เคยนำมาขายในไทยเนาะแต่ต้องไปดูก่อนว่ามันจะแก้ไขอะไรจะได้บ้างเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูอีกทีนึง เนี่ยน่าจะลำนี้บัง อ่าลำนี้ลำลำลำสีเขียวนั่น เดี๋ยวหาโทรหาเจ้าของเรือครับ ลำนั้นเลยลำนั้นเลย ช่างกำลังดูกันอยู่นะครับกำลังไล่ไล่สายต่างๆอยู่ครับก็คือเป็นเรือเล็กที่ไว้สำหรับขึ้นเรือใหญ่เรือลำนี้นะครับ ซึ่งอันนี้รายละเอียดพวกจอต่างต้องถอดกลับมาเนาะมันเป็นตัว Alpha Map ซึ่ง Alpha Map ตัวนี้นะครับเราไม่ได้จำหน่ายในไทยเนาะแต่ต้องดูให้เขาเนาะว่า เขาจะไปต่อแบบไหนนะครับตอนนี้เรามีคำตอบแล้วเดี๋ยวต้องส่งรายละเอียดให้ทางบริษัทแล้วก็ส่งมาทางแจ้งเขาทีว่าอ่ามันต้องไปในทิศทางนี้นะครับนี้ทีมช่างก็ไล่เรื่องของพวก สองพัน นะครับแล้วก็ตัวสาย Connect นะครับตอนนี้ไฟมันมาเนาะเดี๋ยวต้องไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับ
The power, all the power is on.
เขาอยู่อยู่ข้างๆหน่อยข้างๆ เป็น Mercury Verado นะครับสามร้อยห้า สองเชือกนะครับเป็นเรือเล็กไว้ขึ้นเรือลำใหญ่ของเขานะครับ เออทีมช่างมามีน้องฝึกงานอะไรมาด้วยนะครับทางช่างของเรือเขาดูแลอยู่นะครับ
No speak English.
เออเขาถามว่าภาษาภาษาเราพูดไม่ได้แต่ว่าคุยคุยทับศัพท์ไปอย่างเดียวนะครับซึ่งเวลาขึ้นเรือเหล่านี้โดยมูลค่าเรือก็ต้องต้องคอยขั้นตอนในการขึ้นเรือนะเมื่อกี้ต้องคอยเพื่อแจ้งเพื่อมีทีมช่างขึ้นมาเอาแต่ไปมาเป็นเรือลำเล็กของเขานะครับ แต่ลำนี้โคตรอึดแน่นอนลำนี้นะครับ ดูภายรอบ นี่ครับ หลังคาตัวนี้จะเป็นโดมน่าจะเป็นโดมของตัวนี้น่าจะเป็นตัวของเฟนทอมตัวก่อนนะครับเฟนทอมแล้วมาทำสีให้เข้าตัวเรือนะครับเป็นเรือขึ้นเอาไว้สำหรับขึ้นเรือลำใหญ่ลำนี้ ด้านหน้ามีตัวเกี่ยวล็อกลากเรือเรียบร้อยนะครับ สวยครับลำนี้ถือว่าสวยนะครับสวยเลย อ่าตัวตัวนี้นะครับสังเกตเลยหนึ่งเขามันไม่มีระบบ จี พี เอส หรือ antenna ต่อนอกนะครับมันเป็นการรับสัญญาณภายในตัวเครื่องทำให้สัญญาณ จี พี เอส ทั้งสองเครื่องไม่ไม่ไม่ลงเลยนะครับเขาเคยไปแก้มาที่บาหลีเรื่องของ เอ เอส นะครับแต่ตอนนี้ครับไม่มีสัญญาณมาเลยนะครับแล้วก็ในประวัตินะครับประวัติต่างๆมันจะขึ้นว่าไม่มีแผนที่นะครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มี
เนี่ยในประวัติต่างๆสังเกตครับมันจะขึ้น มีแค่นี้เรื่องของไม่มีการแผนที่เท่านั้นในประวัติต่างๆนะครับ
มาใช้เขาไม่ได้อัพซอฟต์แวร์
อ่าเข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 าผ่านเขาเขาผ่าน สองพัน แล้วก็เอาซาวเดอร์เข้ามาลิงก์เข้ามา ก็คืออาคารนี้เดี๋ยวเราจะเอาจอไปอัปเดตซอฟต์แวร์ดูก่อนนะเพราะว่าหนึ่งสัญญาณ จี พี เอส มันหายนะครับซึ่งพอดูทีแรกเรากะว่ามันเป็นที่หัวสัญญาณ จี พี เอส สกปรกเพราะว่าเขาเคยเอาเรือไปแก้มาที่บาหลี พอไปแก้มาระบบ เอ เอส มาไปไปเลยซึ่งซึ่งมองว่าการแก้ข้อมูลจากของบาหลีไม่น่าจะเกี่ยวข้องกันเนาะแต่มันอาจเป็นที่สัญญาณของ จี พี เอส ของตัวเครื่องเองมากกว่าคือไม่รับสัญญาณดาวเทียมใดๆซึ่งผมลองเปิดดูแล้วเมื่อกี้นะครับไม่มีดาวเทียมลงนะ
จำถ่ายรูปได้นะแต่เอาชัวร์ก่อน
อ่าสังสังเกตนะครับ หน้าหน้าต่างของดาวเทียมไม่มีสัญญาณลงแม้แต่ดวงเดียวซึ่งมันก็ลิงก์ระบบ
มีปากกามั้ง
สองพัน เข้ามาแล้วก็มีสายอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ไม่มีหัวสัญญาณ จี พี เอส ภายนอกเลยต้องเอาตัวออกออกเครื่องออกไปนะครับ เดี๋ยวเราทำช่างเขาจะ mark ไว้ก่อนเนาะ กันกันเป๊กกันเป๊ก อ่าก็คือตัวปัญหาหลักก็คือมันมาจาก สองพัน นั่นเลยก็เลยบังก็เลยบังจะลองวัดดูนะครับว่าตัว สองพัน ไฟมาครบไหมเนาะเพราะหนึ่งเรื่องเรื่องจอนี่เราเราค่อนข้างจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าสุดไปแล้วว่าหนึ่งมัน
มันติด
ตัว Aqua Map อะในไทยเราไม่เคยจำหน่ายมาเลยนะแต่ตัวนี้มันมีในเรือทดสอบบางอีกตัวหนึ่งอาการเหมือนกันเลยมันไม่ได้สัญญาณดาวเทียมนะครับเดี๋ยวแจ้งข้อมูลแต่ที่เราลองวัดเรื่องตัว สองพัน นะครับว่า เพราะหนึ่งปัญหาหลักคือในการโยงไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ก็ตามถ้าเกิดว่า power ไม่มาเลี้ยง สองพัน หรือ สองพัน มันหลุดเคลื่อนมันเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่มันไม่สามารถลิงก์กันได้นะครับเดี๋ยวทางบังเองก็กำลังไล่ดูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะแก้หัวข้อนะตอนนี้แล้วมาเจอเรื่องของ fusion fusion ตัวนี้ไม่ connect ตัวกล่อง control นะมันอยู่ที่พื้นด้านล่างบางทีมันอาจจะโดนน้ำได้เนาะเดี๋ยวลองไล่ทีละตอนเลยตอนนะครับที่ได้คุยเรื่องของ จี พี เอส ตอนนี้รู้สึกว่าจะมาหลายอย่างเปิดมาเรื่อยๆนะครับ ไปเลย Garmin ทีมทีม Garmin มีน้องๆออกมาฝึกงานด้วยนะครับ อ่าก็มีน้องๆฝึกงานมาด้วยครับทางกระบี่หรือก็ตามนะครับมาฝึกงานที่ณจุดที่มีการทำงานจริงอย่างนี้นะครับน้องๆก็จะได้ความรู้แล้วไปเทียบข้อมูลกับทฤษฎีกับที่เราเรียนมาอย่างเช่นบางเองก็ตามเราก็อยู่จากเทคนิคภูเก็ตเมื่อเราไปอยู่ทางสายทวิภาคีเราก็จะได้ข้อมูลมาและมาเทียบกับทฤษฎีที่ได้มาจากอาจารย์มันก็จะทำให้เราจบออกมาต่องานได้คล่องนะครับซึ่งก็อยู่ทางของ Honda Marine ก็มีเรื่องของเครื่องยนต์ระบบ สองพัน อ่ามาทางของ Garmin ก็จะมีอุปกรณ์นำทางเรือต่างๆนะครับตัวเรดาร์ต่างๆเราจะได้ข้อมูลเหล่านี้ไป ไปผนวกกับวิชาที่อาจารย์สอนให้มันก็สามารถทำให้เราก้าวได้ไวกว่าท่านอื่นๆนะครับ อย่างเร็วนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ ต้องเดินเข้ามาไกลมากครับต้องเดินไปจอดรถตรงนู้นนะครับ แล้วก็ต้องเอารถรถไปไว้ด้านบนนะครับ รถเดินปั๊บต้องนั่งรถกอล์ฟลงมาอีกทีนึง เดินทางหลายทอดมาก บังบัง บังผมไม่บอกกดทางขวาผมไม่ผมไม่บอกนะกดทางขวา <laughs> ผมแอบดูเขาแล้ว มาตรงนี้มันต้องเฮงลังตีนล้วนนะ ตัดหัววะนะ
เขาจะได้ไม่เปลืองค่าไฟเขา
อืม เอาใช่ก็ต้องกดกดก่อนนะครับกดก่อน
อ่าเรามาคนเดียวเดี๋ยวเปลืองค่าไฟเขา
เอ่อขาเข้ามาต้องมีคีย์การ์ดมาสแกนตรงนี้นะครับปุ๊บคีย์การ์ดไม่ได้เข้าได้แบบทั่วไปนะครับสวยมากครับผมสวยมาก ยังไงครับบาง
กำลังคิดอยู่ว่า
อ่าครับ
อุปกรณ์ต่างๆมัน มันใช้ตัวเดียวควบคุม
ครับ
และเรื่องสายอะไรเงี้ย
อ่าครับ
ที่มองว่า มันจะมีถ้าสมมติเราเช็คตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมเช็คจอเสร็จ
อ่าครับ
มันจะมีผลอะไรหรือเปล่าพวกสายสองพัน
อ่าสายไม่ไม่มีปัญหาเพราะบางเพราะว่าหนึ่งพวกพอร์ตสองพันของพวก Garmin เนี่ยมันก็มีต่ออยู่แล้วใช่ไหม
อ่าคือตอนนี้ไฟมันมาหมดแล้ว
แต่ ใช่ซึ่งอาอาการนี้เราค่อนข้างฟันธงฟันธงได้เลยไงแต่ว่าเดี๋ยวเรา ได้มีคลิปให้ลูกค้าดูทีว่าเราอัปเดตไปแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่อาการนี้ผมมีคำตอบเลย
ใช่ อืม
เจอของ เจอของต้องจ่าย
ต้องฟังฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่ครับก็คือมันมันไม่ลง อาการเหล่านี้คือ ตอนนี้ Garmin มันอัปเดตพวกดาวเทียมมาใหม่ๆพอเป็นรุ่นปีลึกๆโดยเฉพาะอัลฟาแบบที่เราไม่ขายในไทยเลย
ครับ
มันก็แค่รับสัญญาณไม่ได้เท่านั้นเองเพราะมันมีไบดูเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว
ครับ
อ่าครับ
ไปดูนี่หมายถึงว่า
ไบดูเป็นดาวเทียมของประเทศจีน ซึ่งการมินเดี๋ยวนี้ใช้ดาวเทียมของไบดูได้ทำให้
อ๋อ
บางบางประเทศที่มีปัญหาด้วยต้นสังกัดเมื่อมีไบดูเขาก็สามารถใช้ในรัสเซียได้
ครับ
ประมาณนั้น
อืม